สุขสบายดีพี่น้อง ครับทักทาย สบายดีครับพี่น้องครับ ได้เวลาของนายฮ้อยแล้ววะท่านพี่น้องเอ้ยนานายฮ้อย ได้เกี่ยวเข่าแล้วเข่าลงคักหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เข่าล่มคัก อยู่ประมาณ10 ไร่ มื้อนี้จักสิแล้วบ่แล้ว พี่น้อง
เอาโจกแก้วมาพร้อมแล้วนะมาใส่ลูกกาดมาได้มาแล้วนี่โจก
เกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง เขาล่มข้างหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใครแน่อยู่ บ่มีน้ำ เขา เกี่ยวเขา เขาขอบหลายพี่น้อง เขาขอบคักหลาย ไฮ่หนึ่ง ไฮ่หนึ่งก็จะได้ประมาณจัก 2-3 นาที 3 นาที 4 นาทีนะพี่น้องแล้ว แต่ละไฮ่ เพิ่นก็จะตัดเอามันสูงก่อน ข้าวลงคักลงแน่ ข้าวก็ได้พี่น้อง ยุคสมัยนี้ ฟ้าวเฮ็ด ต้องใช้แรงงานรถจั่งคุ้มพี่น้องเอ้ย คันนี้ใช้แรงงานคนก็บ่คุ้ม รายได้ ค่าแรงขั้นต่ำก็ 400 กว่า แต่กี้ 300 ก็ยังบ่คุ้มครับพี่น้อง 300 ก็ยังบ่คุ้มอยู่ในปีนี้ ค่าแรงขั้นต่ำ 400 พี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำ 400 กว่า 400 เงินอันนั้น เงินปล่อย เกี่ยวเงินปล่อย ความหมายก็คือเอิ้นว่าเกี่ยวปล่อย บ่มีค่าน้ำค่าอาหารให้ ก็สิมีแต่น้ำใจ มีน้ำแข็งน้ำอันนั้นไปให้ แต่ว่าบ่ได้ เจ้าของบ่ได้ไปหาข้าวหาอาหารให้คือสมัยที่ว่าค่าแรง 300 300 ค่าแรงขั้นต่ำก็ 300 แต่กี้ก็ 350 ก็บ่ได้อันนั้น เป็นจ้างปล่อยพี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำ 300 350 จ้างปล่อยเพิ่น บ่ได้หาข้าวหาน้ำให้กิน นี่คือกันครับ ค่าแรงขั้นต่ำ 400 ก็ 450 ก็บ่ได้หาข้าวหาน้ำให้กินพี่น้อง ใช้เวลา 4 5 6 นาทีครับ เกี่ยวข้าวไฮ่หนึ่ง ไฮ่ใหญ่แหน่จักหน่อยก็ใช้เวลาโดนจักหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นข้าวบ่ล้มก็สิเกี่ยวง่ายพี่น้อง ถ้าข้าวบ่ล้มก็สิเกี่ยวง่าย จวดจัดจวดจัดคราวเดียว อันนี้ข้าวล้ม ข้าวล้มครับนี่พี่น้อง นี่ข้าวล้ม ข้าวล้มแฮงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ล้มคักล้มแน่ คันมีน้ำแฮงสิเกี่ยวยาก ใครอยู่ว่ามีน้ำ เพิ่นเป่งน้ำออกหมดแล้ว ไฮ่กกกัน ไฮ่กกกะนาน ไฮ่กกกันโพน กกยูคาลิปตัส ไฮ่กกค้อมา มันเกี่ยวไข่ไฮ่กกค้อแล้วว่าหั่น นี่ไฮ่ยูคาลิปตัสนี่ ไฮ่โพนยูคา เอาบรรยากาศเกี่ยวข้าวมาให้พี่น้องเบิ่งเอ้ย เกี่ยวข้าวปีนี้ที่มันเกี่ยวยากเกี่ยวซาหลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ข้าวงามอยู่ แต่ข้าวมันล้มมันฝนตก ฝนฮอกกะเซาตกหว่าง 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้มาฝนดีกะดอกกะเดี้ยแท้ มันดีคักดีแท้แท้ ฝนก็ได้
เจ้ามาแต่เช้า
ฮอกกะมาฮอด
จะมาฮอด
เขาเจ้านอนอยู่นี่ล่ะ เขาบ่ให้เห็นน้ำหมอกมันอันนั้นก่อน น้ำหมอกมันลงซะก่อนจั่งเกี่ยวได้พี่น้อง แต่ละมื้อก็ได้ ต้องน้ำแดด ให้แดดมันแดดซะก่อน จั่งสามารถเกี่ยวได้ คันว่าซั่นก็บ่ได้เกี่ยว ยามมื้อคืนก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม คันผู้เขาเจ้าบ่เร่งก็เซาเกี่ยว 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เซาเกี่ยวละ บ่เกี่ยว ภาพบรรยากาศ ถือว่าช่วงนี้ใกล้สิหมดข้าวเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง รถก็เริ่มอึด เริ่มขอด เริ่มอันนั้นแล้วล่ะ รถก็ได้ เล็มเอานำแก่คันแทได้ดีเลยพี่น้อง ถือว่าเขาเฮ็ดได้ดีเติบอยู่ เฮ็ดดีเติบอยู่ บางเจ้าบางคนนี่เขาเจ้าสิตัดหน้างานซะก่อน ตัดแล้วแล้ว เขาสิถอยเอาทั้งหน้างานซะก่อน ไปแล้วแล้วเขาจั่งลวงแล่นลวงแล่นลวง คือจั่งไถนานี่ ฮุดนี่พี่น้อง บางคนเกี่ยวหวา รถบางเจ้า รถเกี่ยวนี่ก็สลาดบ่คือกันเด้พี่น้อง ก็สลาด บางคนก็สลาดดี ได้เพียนได้เกี่ยว เกี่ยวได้ดี เกี่ยวได้หมด ได้หมด คักหมดแน่ เวลาพี่น้อง แต่นายฮ้อยนี่ นายฮ้อยเกี่ยวข้าวมื้อนี้ บรรยากาศนายฮ้อยเกี่ยวข้าว ปกตินี่นาท่งนี่ต้องใช้แรงงานประมาณ 10 หรือ 20 คนครับ 2 มื้อ 3 มื้อจั่งแล้วพี่น้อง ใช้แรงงานนาท่งนี่ แต่ปีนี้ใช้แรงงานรถสำบาย คนบ่ซอยก็ได้ เจ้าของคนสองคนก็สบายแล้วเรียบร้อย ว่าสิเกี่ยวไฮ่นั่นล่ะกะติ ให้ขึ้นมาเกี่ยวไฮ่พี้ครับพี่ ไฮ่เทิง สิมาอันนั้น สิมาตากข้าว เอาข้าวมาตาก แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเกี่ยวอยู่ทางไฮ่นั่นซะก่อน สิบ่เต็มก่อนบ่เนาะ คือบ่ทันมาทางพี้ก่อน ให้เพิ่นบอกกัน ขึ้นมา ทักทายพี่น้อง กับบรรยากาศ เดี๋ยวมื้อนี้สิแล้วจักโมงครับ ช่วงนี้ก็กำลัง 4 โมง 41 นาที ช่วงที่อันนั้นน่ะ ตอนเช้ามาประมาณ 3 โมง มาประมาณ 3 โมงกว่า ส่วนที่ลงได้เฮ็ดก็ตกไป 4 โมงครับ ทักทายสบายดี สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปว่าสิแล้วช่วงเวลาใดครับ มื้อนี้สิแล้วบ่ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ช่วงบ่าย 15 นาฬิกากับ 16 นาฬิกาแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วอยู่ แต่เริ่มตั้งแต่ 3 โมงกว่า นี่ผลงานครับ แต่ยังบ่ทันแล้วอยู่ พุ่นกองหนึ่งครับ นี่หม่องพุ่นหม่องหนึ่ง แต่พี่ยังเกี่ยวอยู่ ยังอยู่ประมาณ 1 ไฮ่ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ พี่น้อง ยังอยู่ประมาณ 3 ไฮ่ ยังอยู่ 3 ไฮ่ ข้าวล้มหลาย แต่ที่พอดีแล้วล่ะครับ นา 10 ไร่ แต่ที่ค่ำ พอดีค่ำ เกือบค่ำ แต่ที่พอดีเกือบค่ำ นายฮ้อยกับหลานฮ้อยกับนางฮ้อย ตัดเกี่ยวข้าวนำข้างคันนาใส่รถพี่น้อง ภาพบรรยากาศ สรุปว่ามื้อนี้สิแล้วอยู่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องใดหญ้าหลายเขาก็บ่เกี่ยวให้ ได้เล็มเอาตั๊ว เจ้าของนานะ หญ้าหลายเขาก็บ่ลงเกี่ยว เก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวใกล้สิแล้ว กันสู่คนแล้วก็หลับครับพี่น้อง เหลือบ่หลาย อีกประมาณจัก สองสาม จัก 4-5 มื้อ จักอาทิตย์หนึ่งก็คือสิแล้วทั่วกันคู่หม่องคู่บ่อนครับพี่น้อง เพราะว่ารถมันหลาย รถหลายก็หายากยากพี่น้อง มันใช้เวลา รถเก่าแน่ รถแต่นั่นแน่ ตายแน่ เป็นนั่นเป็นนี่แน่ ก็เลยอาจสิซักซ้า แต่ละเจ้าแต่ละหม่องก็ได้ ก็เลยบ่ทันอันนั้น ได้ไปหารถบ้านอื่นมาซอยกัน พี่น้อง ฝากบรรยากาศท้ายสุดสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับ ทักทายสบายดีครับ